สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ มื้อนี้ วันที่ 11 เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะพี่น้อง ลาวออกวันที่ 11 2033 20 ล่าง 33 บน 033 เอฟซีของเจ๊ตาพารวยเป็นจั่งใดแน่ค่ะ มีไผได้ มีไผโชคดีนำเจ๊ตาบ่ โตวิ่งโตรูดเข้ามาโตเดียวอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง จับคู่บ่เข้าบ่เดิน บ่มีเนาะค่ะ เลขสองโตหลุดไปอีกแล้วเจ๊ตาเจ้า เอฟซีว่าจั่งใดแน่ค่ะ คอมเมนต์เข้ามา ติเพื่อก่อเนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ เลขหลุดไป ไปใหม่ กำลังใจเจ๊ตาดีอยู่ค่ะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นเป็นตาฮักเนาะ ให้กำลังแรงใจ หลุดแล้วก็หลุดเลยล่ะเจ๊ตา เป็นเพียงแนวทางว่าซั่น เพิ่นว่า แม่นค่ะ เจ๊ตาเพิ่นจะให้เข้าสามโตพุ้นตั๊วเนาะ เจ๊ตาก็บ่ได้คือกันค่ะ <laughs> หัวขวัญเจ้าของเด้อพี่น้อง บ่ได้หัวขวัญเอฟซีเด้อ เอฟซีนี่เจ๊ตาให้กำลังแรงใจดีอยู่แล้วเนาะค่ะ เนาะ เว้าม่วนๆ กันไปจักหน้อยเนาะพี่น้อง พอบ่ให้ <laughs> ซีเรียสจักหน่อย แนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะ ของเจ๊ตาโตใหม่มาแล้ว เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ เจ๊ตา ขออภัยหลายๆ เนาะ เข้าตัวเดียวค่ะ สองตัวก็เข้ามาตัวเดียวก็ยังบ่ทันหลุด มีตัวเดียวพอวอพอวออยู่เนาะ <laughs> เข้ามาทีละตัว เอาไปต่อกันใหม่ค่ะ มื้อใหม่เนาะ กับแนวทางของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ วิ่งรูด มี 2 กับ 4 ค่ะ เจ๊ตาเด่นที่ 2 เนาะค่ะ สองตัวสี่หาง 24 23 ค่ะ 47 46 เบิ้ลก็จะมี 22 กับ 44 ค่ะ สามตัวสามหาง 247 423 224 ค่ะ ใผชอบแนวทางของเจ๊ตาก็จัดค่ะ แคปหน้าจอ ถ้าไปต่อกับเจ๊ตาเนาะ ลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เจ๊ตาให้กำลังใจ ให้กำลังแรงใจ ไปใหม่เนาะค่ะ สู้ใหม่ต่อคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาตลอดเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แล้วก็เข้ากลุ่ม เจ๊ตาลงเบอร์ไปกะเก็บเบอร์เข้าเครื่องเนาะค่ะ แล้วก็เข้าไปในกลุ่มของเจ๊ตาพารวยกะ เจ๊ตาก็จะดึงเข้าไป เข้ากลุ่มแล้วก็เข้าฟรีเนาะค่ะ เก็บเบอร์ลงเครื่องแอดไลน์ไปค่ะ เจ๊ตาเปิดกลุ่มใหม่แล้วเนาะ เพิ่งเปิดค่ะ เปิดใหม่ๆ เนาะค่ะ ถ้าเอฟซีเข้ากลุ่มนำเจ๊ตาเข้าฟรี เห็นเบอร์โทรก็แอดไลน์ไปค่ะ เก็บเข้าเครื่องเนาะ นี่จะเป็นของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ นี่ประวัติเพิ่นหลุดไป ช.ชัยชาญเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ มาไปใหม่ กราบขอบคุณขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่ยังเอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาเนาะ ช.ชัยชาญวันที่ 13 ค่ะ วันที่ 13 รูด 8 กับ 2 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่น 82 83 26 27 ค่ะ สองตัวสี่หางเนาะ เบิ้ล 88 กับ 22 ค่ะ สามตัว 826 283 282 ค่ะ วันที่ 13 เป็นวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไปลุ้นกันลาวพัฒนากับ ช.ชัยชาญเนาะ เอฟซี ช.ชัยชาญ มีไผตามของเพิ่นบ่น้อ เลขหลุดไป แนวทางเพิ่นหลุดเนาะ กราบขอโทษขออภัยแทน ช.ชัยชาญเด้อค่ะ เอฟซีผู้ใจดีทุกท่านเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของเลขลับน้ำโสมค่ะ เลขลับน้ำโสม เลขลับน้ำโสมก็บ่ทันหลุดค่ะ เพิ่นก็เข้าไปอยู่ เข้าไปตัววิ่งรูดเนาะค่ะ วิ่งรูดเลขลับน้ำโสม แต่วันที่ 9 เพิ่นก็เข้าไป 73 อยู่เนาะพี่น้อง เอฟซีเลขลับน้ำโสม อย่าพลาดเด้อค่ะ ของเลขลับน้ำโสมเพิ่นยังบ่ทันหลุดเนาะ แต่ว่าก็วันที่ 11 เข้าไปวิ่งรูดเนาะค่ะ วันที่ 9 เพิ่นเข้าไปสองตัวเนาะ อ้าว ตามกันต่อค่ะ ตามกันต่อ เอฟซี ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ มาไปเบิ่งโตใหม่ แนวทางใหม่ของเลขลับน้ำโสมค่ะ วิ่งรูดเพิ่น 7 กับ 4 สองตัวสี่หาง 74 75 49 48 เบิ้ลก็จะมี 77 44 ค่ะ สามตัวสามหาง 748 475 747 สองหางค่ะ สองตัว 74 48 สามตัวสองหางเนาะ เพิ่นเจาะมา 748 747 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขลับน้ำโสมเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ ที่เพิ่นก็ยังเอามาวาง เอามาให้เจ๊ตา เอฟซีได้ติดตามกันอยู่เนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางค่ะ พิจารณากันเอา ไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อกับเลขล็อกหนองบัว ประวัติเพิ่นงวดหนึ่งเด้อค่ะ เจ๊ตามาให้เบิ่ง วันที่ 11 เนาะ นี่วันที่ 13 ใหม่ แนวทางใหม่กับอันเก่าเอามาให้เอฟซีเบิ่งค่ะ ว่าประวัติเพิ่นที่ผ่านมาวันที่ 11 เอาวิ่งรูดของเพิ่นเข้าอยู่ค่ะ 0 เนาะ วันที่ 11 0 บนล่างเนาะค่ะ 033 แล้วก็ 20 เนาะ เข้าไปล็อกหนองบัว วันที่ 11 สายวิ่งสายรูด แล้วก็สายเบิ้ลเป็นจั่งใดแน่พี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็มักเบิ้ลอยู่เด้เนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันมาได้เนาะค่ะ แนวทางมาได้เนาะ เลขลาวก็ออกดีอยู่ค่ะเบิ้ล ไผชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่าน มาเบิ่งตัวใหม่ของเลขล็อกหนองบัวค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 9 กับ 2 สองตัวสี่หาง 92 93 24 24 24 อีกแล้วพี่น้อง เจ๊ตาเขียนผิดเด้นี่ เจ๊ตาเจ้าอีกแล้วบ่ เขียนผิดอีกแล้วนะคะ จะเป็น 25 เนาะค่ะ 25 จะเป็น 25 บ่ลบจะเป็นเลขสามตัวพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย เขียนไปแล้วก็บ่อัน เขียนเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ขออภัย คักแท้เจ๊ตาเจ้าว่าติ เลขก็หังบ่เข้าเท่าใด หังเขียนผิดบ่ว่าติ 25 ค่ะพี่น้อง 25 เนาะ อ้าว อย่าถืออย่าซาเถอะพี่น้องเอ้ย 25 แล้วก็เบิ้ล 99 22 ค่ะ สามตัว 924 24 242 293 วันที่ 13 วันศุกร์ค่ะ ไปต่อกันเลขล็อกหนองบัวเนาะ ใครจะไปต่อแคปหน้าจอค่ะ โอ้ ไกลกันเนาะนี่พี่น้อง เอฟซีบ่หัวขวัญเจ๊ตาแล้วบ่ อ้าว เขียนผิดอีกแล้ว เจ๊ตาว่าติ ขออภัยหลายๆ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ ทั้งเลขล็อกหนองบัวเนาะ ที่เอาแนวทางมาวาง แล้วก็เอฟซีค่ะ เอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ มากดไลค์กดแชร์ เข้ามากดติดตามทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ มารับชมมารับฟัง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ